สวัสดีครับ ชื่อไตรนะครับ แอดมินเพจ AnimeTPK นะครับ อาชีพที่ทำตอนนี้ก็คือเป็น Influencer นะครับ ก็คือลงโฆษณาในเพจนะครับ บ้านเกิดเป็นคนสงขลานะครับ เป็นคนใต้ <laughs> พูดใต้ได้นิดหน่อย <laughs> แต่พูดไม่ค่อยชัด <laughs> โอ้อนิเมะเรื่องนี้มึงร้อยอย่างร้อยนัดเลยนี่มึงแล่นะ เรื่องนี้กูอยากให้มึงแล่จริงๆนะนะนะ <laughs> คือแบบว่าอยากให้เพื่อนดูอนิเมะเรื่องนี้มันสนุกมากๆเลยนะช่วยดูหน่อยนะนะนะโอ้ยเงี้ย ตอนเด็กผมแบบเด็กโคตรซนเลยนะแบบ เป็นคนที่เด็กติดการ์ตูนอะติดการ์ตูนติดเกมมีการบ้านก็ไม่ทำอะตอนนั้นอะก็เลยมีปัญหากันเลย <laughs> เป็นเด็กชอบเล่นเกมจนเสียการเรียนอะแต่ว่าแต่พออันนั้นเป็นช่วงม.ต้นนะพอช่วงม.ปลายปุ๊บมันก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นค่อยๆดีขึ้นอะ ดีขึ้นแบบว่าตอน แบบหน้ามือเป็นหลังมืออะตอนแรกเป็นเด็กซนพอตอนหลังจากเด็กหลังห้องกลายเป็นเด็กหน้าห้องได้เลยอะ <laughs> เพราะก็คือแบบ มันเราปรับตัวเรารู้ว่าเราไม่ดีตรงไหนเราไม่รู้จักรับผิดชอบอะตอนเด็กแต่เราก็ พัฒนาขึ้นอะประมาณไกลค่อยๆพัฒนามันปรับทีเดียวไม่ได้เราก็ต้องพัฒนาจนมีความรับผิดชอบค่อยๆโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหาที่บ้านว่าพ่อแม่ก็แบบเฮ้ยทำไมลูกเรียนไม่เก่งวะแบบไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาเกรดเฉลี่ยตอนม.1 1.51 เงี้ยพ่อแม่ก็ต้องเสียใจเราก็รู้สึกแบบผิดเหมือนกันนะจริงๆเราก็ไม่ได้โง่นะจริงๆเราก็แบบ เราก็เรียนได้อะเราก็เรียนแต่เราไม่เรียนเองอะเราก็ค่อยๆพัฒนามันไม่ได้แบบก้าวกระโดดจากเกรด1เป็นเกรด4เลยนะไม่ใช่ผมค่อยๆปรับตัวนะมันปรับทีเดียวไม่ได้ค่อยๆปรับตัวจน แบบว่าพอม.ปลายปุ๊บก็เรียนได้เกรด3เกรด3ได้เกรด3กว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าพอเราเรียนไม่เก่งอะพ่อแม่เขาเป็นทุกข์อะประมาณนั้นนะแต่เรา อย่างนั้นมันต้องค่อยปรับมันปรับทีเดียวไม่ได้เราเป็นอย่างนั้นอะ ตอนมัธยมอ่ะคือเพื่อนเขาจะคิดว่าเราอ่ะเป็นคนนิ่งๆเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราอยากพูดมากเลยอะแต่ว่าเราไม่รู้จะคุยกับเขาเรื่องอะไรเพราะเขาไม่ได้ชอบอะไรเหมือนกับเราคือเราเป็นคนชอบการ์ตูนแต่เพื่อนเขาไม่ได้ชอบอะเราก็เลยคุยไม่ถูกคอกันแต่พอเรียนจบมาขึ้นมหาลัยเนี่ยเราก็กลายเป็นแบบคนพูดเก่งขึ้นนะก็คือแบบมีคนที่ชอบอะไรเหมือนกับเราอ่ะมีคนชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะเอ้ยมีคนชอบการ์ตูนเหมือนเราเราก็เข้าไปคุยพอคุยปุ๊บเราก็ถูกคอ <laughs> แบบเหมือนคนละโลกกันเลยอ่ะ <laughs> พอมามัธยมกับมหาลัยอ่ะ ชีวิตในมหาลัยก็โอเคนะครับดี มี happy กว่าตอนมัธยมนิดนึงก็คือเรามีเพื่อนเยอะขึ้นเพราะว่าเรามีคนที่ชอบอะไรเหมือนกับเรามีเพื่อน ที่คุยถูกคอเยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็เลย กลายเป็นคนพูดเยอะกว่าตอนมัธยมไปเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆเป็นคนขี้อายนะ <laughs> ดูเผินๆเป็นคนขี้อายแต่ว่าพอเราอยู่กับเพื่อนคุยเรื่องที่ชอบอะไรมันจะเป็นคนพูดมากและเกรียนแตกมากเลย ครอบครัวปกติครอบครัวเป็นครอบครัวอารมณ์ขันนะคือพ่อเป็นคนชอบเล่นมุกกับแม่แม่ก็เป็นพวกจริงจังมันก็เลยฮาดีอะเวลาพ่อเล่นมุกใส่แม่เราก็เลยติดว่าพ่อเราก็เลยเราคงมีนิสัยแบบติดตลกมาจากครอบครัวด้วยอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ย มันแบบอีกอย่างครอบครัวเนี่ยเป็นคนเปิดอกคุยกันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันเท่าไหร่อ่ะถึงทะเลาะก็ทะเลาะกันแป๊บเดียวก็หายเป็นครอบครัวปกติ พ่อเนี่ยคือแบบพ่อเป็นคนที่บอกผมว่าอยากเรียนอะไรก็เรียนอยากทำอาชีพอะไรก็ทำแต่แม่เนี่ยก็จะอยากให้เรามีงานที่มั่นคงเป็น รับราชการอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เราก็ต้องพูดคุยกับเขาเรารักในงาน คอนเทนต์อะไรสร้างคอนเทนต์สายนิเทศอะไรเราก็บอกเขาคุยกับเขาอ่ะ สุดท้ายเขาก็ยอมรับได้อ่ะเขาก็ปล่อยให้เราเรียนได้แม่สุดท้ายก็ได้เรียนสิ่งที่เรารักได้ทำในสิ่งที่เรารัก ตั้งแต่ตอนม.ปลายนะไปอ่านการ์ตูนเรื่องเนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่องบาคุมังอ่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนักเขียนการ์ตูน ที่ลงในจัมป์รายสัปดาห์เขามีความฝันมีแรงผลักดันทำให้เราแบบเฮ้ยไอตัวละครนี้มันเท่ดีว่ะมันมีความฝันว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยว่าแค่อยากเป็นนักเขียนทำอาชีพที่มันรักมันได้ขนาดนี้แล้วเราก็ได้เขาเป็นตัวอย่างได้มีแรงฮึกเหิมได้ทำในสิ่งที่เรารัก ถามว่านานไหมนานนะเพราะว่าเพจอะเปิดมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาจับจุดมีสไตล์ของตัวเองได้ไม่กี่ปีนี้เอง ก็คือเมื่อก่อนอะทำแบบมั่วๆอยากทำอะไรคิดอะไรก็ทำไปเลยแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้พอเราเหมือนว่าเรามีสไตล์ในการคิดคอนเทนต์แล้วอะเราก็จะทำแบบของเราได้ ถ้างานแรกในชีวิตก็ลงโฆษณานะตั้งตอนม.5 ม.6 เป็นเกมออนไลน์เกมเนี่ยมาลงโฆษณาไอเราก็แบบอยากจะทำเล่นเนี่ยไม่ได้อยากลงโฆษณาเลยคิดเขาแค่300 500ประมาณนั้นจำไม่ค่อยได้ตอนแรกไม่รู้จักอาชีพนี้นะแต่พอเราแบบเรียนจบแล้วเราอยากสร้างรายได้เราก็ศึกษาเกี่ยวกับอาชีพในด้านนี้ใช่เลยอยากทำให้มันมีรายได้เราก็ต้องศึกษากันมานิดหน่อยอยากปรับอะไรให้เพื่อให้มันสามารถ สร้างรายได้ให้เราได้เราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ อย่างที่บอกก็คือเป็นคนเหมือนกับพูดน้อยแต่จริงๆแล้วเป็นคนเกรียนแตกอะชอบเล่นมุกยิงมุกไปเรื่อยอะแล้วก็เป็นคนชอบจดบันทึกเป็นคนชอบจดคิดอะไรได้ก็จะแบบจดเอาไว้อะแบบเราเห็นอะไรเรากันลืมของเราด้วยแหละ เก็บมันเป็นคนชอบจดบันทึกกับชอบอ่านด้วยนะชอบอ่านแบบ พวกข้อมูลต่างๆข้อมูลความรู้ ข้อมูลแบบว่าอัปเดตอะข้อมูลที่อัปเดตตลอดทั้งวันเราเป็นคน อัปเดตข่าวสารตลอด ก็เป็นเรื่องบาคุมังเนี่ยแหละครับ เป็นคนในสายงานเบื้องหลังอยากทำตามความฝันของตัวเอง มีแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเราก็อยาก มีการ์ตูนเป็นต้นแบบแล้วก็ลองเดิน แบบว่าเดินตามสายที่เรารักว่าแต่ว่ามันจะมีเพื่อนของพระเอกคนนึงมันเป็นคนวาดรูปไม่เก่งไงแต่ว่ามันเป็นคนที่คิดเก่งเป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์ในหัวคิดเรื่องราวเก่งอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่ามาเรียนกลับมาทำสายนี้แบบจริงจังดีกว่า ไซคิหนุ่มพลังจิตนะครับก็เป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเขาสามารถอ่านใจคนมีพลังจิต teleport ไปไหนก็ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะอยู่อย่างสงบอยู่อย่างแบบ ไม่อยากให้ใครมารบกวนอ่ะแต่ว่าสิ่งพิเศษของเขาคือสามารถทำอะไรก็ได้นี่แหละ ถ้าเป็นมังงะเรื่องแรกที่อ่านคือเรื่อง Lucky Man นะเป็นอ่านจากบูมของพี่อ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นอนิเมะก็เป็นนารูโตะ คืออ่านตอนแรกอ่ะคือซึ้งมากอินกับเรื่องนี้มากๆเลยเพราะมันดราม่าไงเพราะแบบตัวเอกอ่ะมันโดนทั้งคนในหมู่บ้านเกลียดอ่ะแล้วเด็กคนนี้ก็ในนิสัยแบบอยากพิสูจน์ตัวเองอยากให้คนยอมรับเราเลยก็เฮ้ยเราเลยชอบตัวละครตัวนี้ตั้งแต่อ่านตอนที่หนึ่งเลยอ่ะแล้วก็เลยอ่านเป็นแฟนนารูโตะตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> ก็คงเรื่องนารูโตะเนี่ยที่ดูบ่อย6-7รอบได้อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะคืออ่านคือพอเราไม่มีอ่านแบบ มีอนิเมะเยอะแยะให้เราดูแต่เราก็เลิกกลับมาอ่านนารูโตะวนไปอย่างนั้นเหมือนว่า move on ไม่ได้อะคือเป็นเรื่องใน number one ในจิตใจเราอะ ถ้าอยากให้รีเมคอะที่เป็นกระแสตอนนี้ก็เนี่ยไอชิว21เรื่องไอ้หนูไต้ฝุ่นมากันบอลที่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกันฟุตบอลอะที่อาจารย์ คนวาดรูปวันพันแมนอะเป็นคนวาดอะผมว่าเรื่องนี้มันสนุกดีนะ <laughs> อยากให้รีเมคมากเลยอะ คือตัวละครทั้งเนื้อเรื่องอะมันสนุกนะเป็นการ์ตูนกีฬาที่แบบครบรสดีอะผมเลยอยากให้มารีเมคใช่ ถ้านอกจากสร้างความสนุกแล้วอ่ะผมว่ามันสอนให้เรารู้จักแยกแยะนะแยกแยะผิดชอบชั่วดี รักในคุณธรรมรักในความยุติธรรมได้เรียนรู้ผ่านตัวละครหลายๆเรื่องที่เราดูอ่ะ คือมันสอนทุกอย่างนะแต่เรื่องมันก็สอนไม่เหมือนกันอีกอ่ะ บางคนก็สอนให้เราไม่ยอมแพ้เอ้ยบางเรื่องก็สอนให้เราไม่ยอมแพ้บางเรื่องก็สอนให้เราแบบพยายามเพื่อสิ่งที่หวังแม้จะผิดพลาดก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เลือกแล้วอ่ะ ก็มันช่วยแบบให้เราพักเหมือนชาร์จแบตในชีวิตนะแบบเราเจอเรื่องนู่นนี่มันมาเราก็มีอนิเมะเนี่ยที่คอยทำให้เราเหมือนชาร์จพลังได้อะ แบบเหมือนเรื่องดูเรื่องโทริโกะเนี่ยดูเครียดๆมาดูเรื่องโทริโกะก็แบบหิวอะกินแม่งเลยก็ ผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมนะคือเราทำในสิ่งที่เรารักอยู่แล้วถึงจะมีคนเพิ่มมาติดตามเรามากขึ้นเราก็ทำแบบเดิมอะเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ กังวลไหมก็กังวลนะก็แบบ เราอยากจะหารายได้จากทางนี้เราก็ต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นแบบ อะไรที่คนเขาชอบเราก็ต้อง <laughs> เราก็ทำแบบในแบบของเราอยู่แล้วเราก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ มันก็มีแบบช่วงที่ขี้เกียจแบบช่วงที่หมดไฟเหมือนกันนะแบบทำเพจแล้วเราก็อยากไปทำอย่างนู้นบ้างแต่สุดท้ายเราก็เลิกกันทำเพจทุกวันอ่ะเพราะเรา ทำไปแล้วมันเหมือนขาดไม่ได้อ่ะเราทำทุกวันยังไงเราก็จะทำทุกวันอย่างนั้นอ่ะพอเราไปพักอะไรเราก็เหมือนเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราหยุดทำเพจนะเราก็จะทำเตรียมลงสำหรับวันอื่นไว้อ่ะทำเตรียมไว้ คือแบบต้องลงทุกวันอ่ะเพราะเราทำเป็นกิจวัตรไปแล้ว ตอนม.ต้นนะที่เรียนแบบตอนม.ต้นที่แบบไม่ค่อยเรียนอ่ะเราไม่ส่งการบ้านไม่อะไรเราก็เครียดกับการเรียนสุดท้ายเราก็ค่อยๆปรับอ่ะเหมือนเราตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่เราไม่รู้อะไรใช่ไหมแบบเราอยากสนุกเราก็สนุกเราไม่ทำการบ้านเราก็ไม่อยากทำเราก็ไม่ทำ แต่พอเราค่อยๆตัวเราก็คือเราค่อยปรับตัวค่อยๆกลายเป็นเด็กเรียนอ่ะสุดท้ายกลายเป็นเด็กหน้าห้องตอนม.ปลาย ถ้าปรับตัวยังไงอ่ะถ้าปรับตัวก็ ถ้าปรับตัวปุ๊บปั๊บเลยจากเด็กที่ไม่เรียนมาเป็นเด็กเรียนเนี่ยมันไม่ได้มันต้องค่อยๆปรับนะของผมก็ค่อยๆปรับตัวไปค่อยๆส่งการบ้านมีความรับผิดชอบค่อยๆเหมือนเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะตอนเด็กเราเล่นยังไง พอเราผ่านชั้นปีอะไรเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะเราต้องมีความรับผิดชอบใช่ ถ้านอกจากเรียนจบแล้ว <laughs> ก็เป็นการหารายได้จากสิ่งที่เรารักเนี่ยนะครับ สร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้แบบไม่ต้องขอเงินพ่อเงินแม่แล้วก็ ทำของเราแบบเนี้ย มีความสุขแต่ที่สุดแล้วคือหารายได้ใช่ ก็ขอบคุณนารุโตะกับมาชิโร่ที่ทำให้ผมไปเป็นโฮคังเงะถึงวันนี้นะครับไม่ใช่นะ ก็ต้องขอบคุณครอบครัวนะพ่อแม่ที่แบบผลักดันเราอะคอยเสริม คอยสนับสนุนเราคอยแบบ ให้ความปรึกษาลูกอยากเรียนอะไรลูกก็เรียนอยากทำอาชีพอะไรลูกก็ทำขอแค่เป็นคนดีก็พอแบบมันเหมือนพ่อแม่ทั่วไปแหละก็คืออยากให้ลูกเป็นคนดีไม่ว่าจะทำอะไรอาชีพอะไรผมว่าพ่อแม่ที่เขาเปิดอกคุยกับลูกเขารับได้หมดนะว่าเราอยากเป็นสิ่งนี้นะอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาต้องอันเนี้ยมันต้องคุยกับพ่อแม่นะเรื่องแบบเนี้ย ก็ ในอนาคตก็คืออยากทำคอนเทนต์ที่มากกว่านี้นะแบบเราอาจจะนั่งอยู่หลังคอมนั่นแหละแต่ว่าเรามีผลิตสื่อคอนเทนต์ที่มันมากขึ้นหลากหลายขึ้นไม่ว่าจะวาดรูปเป็นคลิปวิดีโอแปลข่าวอะไรเงี้ยยังมีสิ่งที่เราอยากทำอีกเยอะถ้า5ปีนะถ้า5ปีข้างหน้าแล้วอยู่ที่อนาคตอะ ถ้าฝากเป็นคำคมตัวละครก็ได้ของเพื่อนของมาชิโร่ในเรื่องบาคุมังก็ได้ ถ้าไล่ตามความฝันแล้วเกิดไม่สมหวังอ่ะอันนี้ยอมรับได้นะ ดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำตามความฝัน คิดอะไรก็ทำไปเลยดีกว่าอย่ามีคำว่าจะ ถ้าพอเราพูดว่าจะทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำสักทีอ่ะเราเน้นลงมือทำมากกว่าพูดดีกว่าให้ เราเหมือนเราทำด้วยการกระทำมากกว่าใช้คำพูด ครับช่อง AnimeTPK นะเป็น Facebook Page มีช่องเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าช่องทางอื่นเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีครับ พูดแล้วไม่คืนคำนั่นแหละคือวิธีนินจาของฉัน <laughs> เขินนะถ้าพูด